เล่นกับของเล่นสนุกจัง โอ้หนูคิดว่าหนูหิวแล้ว เอาล่ะดูเหมือนว่ามีคนต้องการให้เชฟช่วย ฉันเอาด้วย ใครกำลังร้องไห้นะ ฉันต้องรีบไปช่วยน้องสาวของฉันแล้ว ทอมมี่พร้อมช่วยเสมอ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวย่าจะทำอาหารให้ทุกคนกิน ย่ากำลังรีบไปแล้ว หนูหิว หนูต้องการอาหารฮ่าฮ่าน่าสงสาร งั้นต้องเป็นอะไรที่น่าสนใจแน่นอน หนูอยากกินโดนัท ทำโดนัทให้หนูหน่อย ง่ายมาก
Okay.
ได้ได้แน่นอน เลือกได้ดี เออ แต่พวกเขาเริ่มทำกันแล้วเหรอ ก็แป้งเราพร้อมแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาตัดแป้งเป็นรูปโดนัท สามชิ้นนี่สิ ใช่เลย ถึงเวลาอุ่นน้ำมัน สิ่งที่สำคัญต้องเปิดไฟในอุณหภูมิที่ถูกต้อง จากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไปเลย
Oh, come on!
เออ ง่ายจะตายไปเฮ้ยทอม อย่าทำให้ย่าหัวใจวายตายสิ ใจเย็นๆนะคุณย่า ทุกอย่างเรียบร้อยดี
Oops.
แล้วจะทำอะไรต่อนะ น้ำมัน ใช่ ฉันว่าประมาณนี้แหละน่าจะพอแล้ว ตอนนี้ก็รอให้น้ำมันร้อน อะไรกัน ทุกคนเริ่มทอดแล้วเหรอ โอเค งั้นฉันจะทอดเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม นี่มันฝันร้ายชัดๆ น้ำมันร้อนๆกำลังกระเด็น
Oh, man!
ทอม ทำไมเธอถึงใส่น้ำมันเยอะขนาดนั้นล่ะ ใช่จริงเลย โอ้ ฉันต้องช่วยชีวิตโดนัทของฉันก่อน สยองสุดๆ ดูเหมือนมีข้อผิดพลาด โดนัทของฉันพังหมดเลย ไม่ นี่มันคือความล้มเหลว โอ้ ไม่ต้องห่วงนั่นหลาน ช่างเถอะ โดนัทของฉันเกือบจะพร้อมแล้ว ฉันจะตกแต่งมันก่อน ตัดมันแบบนี้ ใช่เลย เพิ่มความสวยงามลงไป เพราะหน้าตาคือสิ่งที่สำคัญที่สุด อืม ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ เลิศสุดๆ ใช่ใช่ออกมาดูดีเลย แต่โดนัทของย่ายังดีกว่าแม้จะไม่ได้ตกแต่ง น่ากินมาก ทุกคนทำได้ดีมาก ส่วนฉัน ฉันนึกอะไรออกแล้ว ชีส เปลี่ยนเป็นชีสแล้ว จากนั้นก็เทลงไปในแป้นพิมพ์โดนัท สำหรับการตกแต่ง ฉันใช้ขนมสุดโปรดชีโตส ทุบด้วยค้อนสักหน่อย นี่เขารู้หรือเปล่าว่าโดนัทคืออะไร เยี่ยม ฉันใช้มันแทนเกล็ดขนมปัง อืม มาดูกัน ใช่ มันน่าจะได้ที่แล้ว อืม เยี่ยม แต่มีบางอย่างขาดไป โอ้ย่าฮะ ขอยืมหน่อยได้ไหมฮะ
What?
ก็เอาไปสิ ขอบคุณฮะโยนกระทะทิ้งไปเลย ฉันต้องการแค่เตา ต่อมาฉันต้องการกระดาษฟอยล์ ฉันจะเอามันมาห่อโดนัทชีส จากนั้นก็ส่งมันตรงไปที่เตา ดูเหมือนว่าจะพร้อมแล้ว อืม เยี่ยม พร้อมเสิร์ฟแล้ว
Oh, man!
ที่สุด งั้นเรามีอะไรกันตรงนี้ ว้าว เจ๋งจังและหลากหลายด้วย หนูจะเริ่มจากอันนี้ มันดูน่ากินสุดๆ ว้าว แล้วยังมีไส้ข้างในด้วย นี่มันดีมากเลย แล้วเรามีอะไรตรงนี้ล่ะ หืม น่ารักจัง มาลองกัน มันก็แค่โดนัทธรรมดา อืม ไม่ดีเท่าไหร่อะแล้วอันนี้อะไรอะเอาล่ะมาดูกันว่ามันคือโดนัทชีส นี่มันเยี่ยมมากเลย แต่ทั้งหมดทั้งมวลหนูชอบหวานมากกว่า เชฟเป็นผู้ชนะ ใช่ใช่ฉันรู้อยู่แล้ว
What?
ก็อันต่อไปคือแซนด์วิช ไม่มีปัญหา ไม่หรอกย่าเอาชนะฉันไม่ได้
Okay.
อ้าวฉันรู้จักมัน แต่ฉันทำแซนด์วิชหวานๆ และฉันต้องใช้นูเทลล่า เอาละต่อมา ฉันต้องการมาร์ชเมลโล่มาตกแต่งกัน เยี่ยมเลย และแน่นอนช็อกโกแลตแท่ง
Oh, really?
และเราจะเพิ่มนี่ด้วย เยลลี่สายรุ้งลงไปเลย และอย่าลืมซอสหวานๆล่ะ
Yes!
มันจะทั้งหวานและอร่อย และที่สำคัญก็คือสวยด้วย พร้อมแล้ว เอาละลูกกวาดป๊อปแป๊ะสักหน่อย แล้วก็เรียบร้อย
I've got it. Oh, come on!
ฝันร้ายชัดๆ น้ำตาลเยอะมาก ฉันจะทำแซนด์วิชปกติธรรมดา ใส่แฮม ใส่ชีส ที่เหลือก็แค่เอาไปทอด
Awesome!
เยี่ยม
Okay.
ตอนนี้ก็กลับด้านได้ และเรียบร้อย ไม่จริง นี่มันธรรมดามาก งั้นมาทอดขนมปังให้สวยก่อนละกัน Perfect
Cool!
ใบผักกาดหอม มะเขือเทศ และจากนั้นจะเป็นแซนด์วิชได้ยังไงถ้าไม่มีเนื้อ อะไรเนะ่ะ วัตถุดิบลับของฉันก็คือ หอย สยองสุดๆ เธอต้องเอาคนสวยออกจากเปลือกก่อน
Uh-oh!
ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี
P U.
ฉันไม่เคยเข้าใจอาหารหรูๆเลย ยังมีหอยแบบอื่นอีกด้วย หอยแมลงภู่จะเข้ากันได้กับแซนด์วิชของฉัน เลอะเทอะสุดๆ เออสยอง มันเรียกว่าอาหารชั้นสูง มีบางอย่างขาดไป ใช่แล้วบลูชีส มันเข้ากันสุดๆกับอาหารทะเล เอาละพอกันที นี่มันฟางเส้นสุดท้ายแล้ว คุณย่าฮะ
Oh, man!
ก็เรียบร้อยแล้ว
I've got it!
นี่มันฝันร้ายจริงๆ งั้นทุกคนพร้อมหรือยัง ว้าว แซนด์วิชน่ากินทั้งนั้นเลย หนูจะกินอันนี้ก่อน เอ๊ะ นี่มันอะไรเนี่ย อี น่าสยดสะเอียน
Oh no!
อันนี้สิดูน่ากินกว่าเยอะเลย มันลองกัน อืม อร่อยมาก หนูชอบขนมหวาน อร่อยจัง งั้นอันสุดท้าย อืม อร่อยมาก ดีที่สุดเลย
Awesome!
คุณย่าชนะ เยี่ยมไปเลย ยินดีด้วยค่ะ เย้ งั้นอะไรต่อล่ะ ตอนนี้หนูอยากกินซีซ่าสลัด เจ๋ง ฮะ ในที่สุด
Okay.
เออ มันคืออะไรนะ มาเริ่มกันเถอะ เออ หั่นมะเขือเทศมันยากกว่าที่คิดนะ อะไรกันเนี่ย อยู่นิ่งๆสิ มะเขือเทศ ฉันจะจัดการแก นี่ เธอกำลังทำอะไรนะ ระวังหน่อยสิหลานชาย มันง่ายจะตาย ดูนะ หนึ่งและสอง เท่านี้เอง หนึ่งและสอง ตอนนี้มันก็พร้อมแล้ว มาเพิ่มผักกาดกัน แน่นอนไก่ด้วย
Awesome!
เพิ่มลงไปสักหน่อย ว้าวเยี่ยมเลย นี่มันสวยงามมาก ฮะ ธรรมดา ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้น ผักร็อกเก็ตสดๆสักหยิบมือ และน้ำสูตรลับ
Really?
ใส่ทุกอย่างลงไปในโถปั่น แล้วก็ปั่นให้ละเอียด มาเริ่มกันเลย เยี่ยม หยุด show off สักที เธอต้องใช้หม้อเล็กๆ จากนั้นก็เทมันลงไปในหม้อ เธอกำลังทำอะไรนะ
Oh, come on!
ผมไม่รู้เหมือนกัน แปลกมาก แต่ก็ช่างเถอะ ใส่ริงอันใหญ่ และก็หลอด จากนั้นจะมีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้น บอลโลนี่ด้วยความช่วยเหลือของอาหารระดับโมเลกุล จากนั้นก็มาเพิ่มผักกาดหอม
Come on!
มะเขือเทศ และแน่นอนไก่
Come on!
ไก่ชิ้นนี้เหมาะมากเลย
I've got it!
และแน่นอนขนมปังกรอบ ของโปรดเลย จากนั้นตบท้ายด้วยชีส เรียบร้อย โอ้ย่าเกือบจะลืมไปเนี่ยต้องขูดชีสลงไปด้วย แบบนี้ นี่เกิดอะไรขึ้น หั่นผักนี่มันสนุกสุดๆอืมอีกแล้ว ฉันทำอะไรไม่ได้เลย ฉันนึกอะไรออกแล้ว ฉันมีหมากฝรั่งเจ๋งๆอยู่ ฉันจะใช้มันแทนผักกาด
Okay.
มันออกมาสวยมากเลย จากนั้นก็ตกแต่งด้วยเยลลี่ลูกตา
Awesome!
และมัชเมลโล่ ยังไม่หมดนะ ถ้าเพิ่มเยลลี่หนอนลงไปด้วย ก็ยิ่งน่ากินนี่แหละสลัด พร้อมแล้ว ไม่มีรสชาติสุดๆ หลานรักเราพร้อมแล้ว มาดูกัน หนูจะเริ่มที่จานนี้ อืมนี่มันอะไรอ่ะ อ่ะ ชวนอ้วกมาก แน่นอนว่าไม่ แล้วเรามีอะไรในจานนี้ อืม ใช่ ก็คือสลัด ไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่จานนี้มีอะไรที่น่าสนใจ อืม นี่มันดีมากเลย จานนี้แหละผู้ชนะ เย้ เย้ ฉันชนะ
เจลลี่ผลไม้งั้นเหรอ เราจะได้ทำอาหารจริงๆเหรอ เข้าที่ ตอนนี้เราจะทำเค้กเจลลี่ ได้เลย เจ้าสับปะรดมาหั่น จากนั้น ก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆ เห็นมะ เราต้องการเค้กผลไม้ มันจะต้องออกมาเยี่ยมมาก ไม่จำเป็นแล้ว เออเธอเป็นไงบ้าง โอ้ดูเหมือนว่ามีดจะหั่นไม่เข้านะสิ โอ้ให้ฉันช่วยมะ มันต้องทำแบบนี้ต่างหาก โอ้ขอบคุณนะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย มันอร่อยมากด้วย โอ้ยมารยาทละ ต่อมาเจ้าแม่พิมพ์รูปหัวใจมา แล้วก็ปั๊มลงไปที่สับปะรด แบบนี้แหละ แล้วก็วางไปในแม่พิมพ์ แล้วก็เป็นรูปหัวใจ แล้วฉันจะเอาอะไรอีกนะ ฉันคิดว่าส้มต้องเข้ากันแน่นอน ฉันจะหั่นเป็นชิ้นๆ น่ากินมากเลย เห็นมะ ฉันจะเอาส้มมาทำ ฉันชอบส้มหวานๆใช่แล้ว ฉันจะแกะมันด้วยมือไม่ต้องใช้มีดหรอก โอ้อร่อยจังเลย เจ๋ง รู้อะไรมะ ผลไม้มีประโยชน์มาก แล้วเธอล่ะอยากกินอะไรอีก แอปเปิลเขียว หอมจังเลย ฉันจะหั่นมันแล้วก็ใส่ในเค้กแสนสวย คอยดูนะ สับปะรดแอปเปิ้ลแล้วก็ส้มด้วย ออกมาสวยงามมากและอร่อยด้วย
I've got it.
เยี่ยมไปเลย ฮะ มีดนั่นเหรอ ไม่เอานะ ฉันอยากกินแอปเปิ้ลมากกว่า อร่อยจังเลย กรอบด้วย
Awesome!
ฉันหยุดกินไม่ได้แล้ว เป็นแอปเปิลที่เยี่ยมมาก นี่เธอทำอะไรนะ และหมดแล้ว หืมเดี๋ยวฉันจะใส่ที่เหลือในเค้กละกัน ใส่ไปเลย คอยดูนะ ใส่ลงไปอย่างระมัดระวัง เอามันก็มีรสชาติของผลไม้นั่นแหละ คอยดู ตอนนี้ฉันเทผงเจลลี่ลงในชาม มันต้องเจ๋งแน่ๆ ใช่ น้ำ เราต้องใช้น้ำแน่ๆ เอาล่ะ เทเลย ใช่
What?
เธอทำอะไรกันแน่ ส่วนฉันทำเจลลี่อย่างปานี่ คอยดูนะ แล้วก็เทลงในแม่พิมพ์ ฉันทำเจลลี่สวยๆออกมาให้ดู โอ้ ไร้สาระสุดๆเลย ส่วนฉันจะเทเจลลี่ลงไป ฉันคิดว่านี่คงเป็นการทำเค้ก เป็นไงบ้าง พร้อมมะ เอาไปใส่ตู้เย็นกันเลย เร็วเข้าเปิดเลย เราต้องใส่เค้กเข้าไป ของฉันจะใส่ไว้ตรงนี้ ส่วนฉันตรงนี้ จากนั้นก็รอกันสักนิด เมื่อไหร่จะได้นะ ก็เค้กของเราพร้อมแล้ว เราควรเปิดมันเลยมะ ว้าว เป็นเค้กที่สวยมาก น่ากิน น่ากินสุด
Awesome!
ๆ งั้น และของฉันล่ะ โอ้เกิดอะไรขึ้นกับเค้กของฉัน มันดูไม่ดีเลย งั้นฉันจะลองปิดมันด้วยวิปปิ้งครีม มันอร่อยมาก และฉันคิดว่าวิปครีมจะช่วยทุกอย่างแน่นอน และในที่สุดฉันก็ได้เค้กแสนอร่อย เธอไม่รู้วิธีทำอาหารจริงๆเลย และฉันจะใช้ถุงขนมสำหรับทำขนมมาทำ เราต้องการอัญมณีอีกหน่อย
Cool!
ก็คือสตรอเบอรี่และก็บลูเบอรี่ คือสิ่งที่เค้กของฉันขาดหายไป ผลเบอร์รี่สวยๆ
Nice.
ไอเดียเจ๋งมาก ส่วนฉันตกแต่งเค้กด้วยมะพร้าว แบบนี้แหละ เยี่ยมเลย มะพร้าวกับครีมเข้ากันสุดๆเลย งั้นก็พวกเธอพร้อมหรือยัง โอ้ เป็นเค้กที่น่ารักมากเลย เธอตกแต่งออกมาสวยมาก เก่งสุดๆเลย ตอนนี้ฉันตัดมันแล้วก็ลองชิมดู มันจะอร่อยพอๆกับความสวยจริงหรือเปล่านะ แต่มันดูน่ากินจริงๆ
Okay.
อาจารย์ไหม ขอบคุณ ฉันตักออกมาคำเล็กๆ แล้วก็ลองดู อืม น่าสนใจ ใช่แล้ว จริงด้วย เค้กหน้าตาสวยงาม และก็ยังอร่อยมากด้วย เจ๋งจริงๆ เธอทำได้ดีมากเลย และรับมือกับงานได้ นี่ดูเค้กของฉันสิ เออ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย นี่มันคือความยุ่งเหยิงของขนม แน่นอนแต่ฉันต้องลอง แต่ฉันรู้สึกไม่อยากทำเลย ฝันร้ายจริงๆ เออ รสชาติแย่กว่าที่คิดซะอีก
Come on!
เออ เธอเป็นอะไรไป โอ้ฉันไม่ได้คิดว่าจะเป็นอย่างนั้น
Aw, oh, forget it.
เพราะเค้กของเธอมันน่ากลัวไงล่ะ โอเคไม่เป็นไร ครั้งหน้ามันจะดีขึ้น
Come on!
ครั้งนี้มาทำเค้กยูนิคอร์นกัน รับทราบ โอ้นี่คือเค้กของฉัน ไม่ฉันจะเอาอันนี้ ฮะ อะไรกันงั้นจะเอาอันนี้ มันเป็นเจลลี่ด้วยเจ๋งมาก จากนั้นจะซ้อนกันด้วยเค้ก อีกชั้นเลย ง่ายๆ ทั้งอร่อยและสวยมาก ตอนนี้ฉันทำให้เป็นสีรุ้ง ฉันจะใส่สีแดงแล้วก็สีเขียวลงไป ฉันจะใส่ทุกสีเลย ส่วนฉันคิดว่าฉันจะวางอันนี้ไว้ด้านบน แล้วก็จะได้เป็นเค้กเจ๋งๆแน่นอน เยี่ยมเลย นี่คือเค้กของฉัน ฉันจะเอามัน ไม่ ฉันจะเอามัน เอาไม่นะ เราทำมันเละหมดเลย โอ้ไม่เอานะ ยังไงก็ใช้ได้นะ แต่ว่าต้องเอาเศษพวกนี้ออกด้วย และแน่นอนต้องเอากระดาษห่อออกด้วย แล้วก็เก็บเค้กที่เหลือไว้ ฉันคิดว่ามันต้องเข้ากันได้ดีแน่นอน เออใช่ เธอไม่รู้อะไรเลย ส่วนฉันจะเอาไม้พาย ว้าว มันสวยมากเลยล่ะ เค้กของฉันต้องออกมาเจ๋งแน่ๆ ใช่ ฉันก็มีวิปครีมเหมือนกัน ฉันจะลองดูก่อนนะรสชาติเป็นยังไง โอ้ใช่ นี่เป็นของกินที่อร่อยมาก ฉันจะใส่ลงไปแบบนี้ ด้วยมือจะเร็วกว่าเยอะเลย ฉันกำลังทำเค้กเจ๋งๆ เก๋ไก๋มีสไตล์ และฉันจะเลียมือด้วย อืม ฉันจะเลือกของอันไหนดีนะ แน่นอนต้องเป็นสีทอง ใช่อยู่แล้ว ฉันกำลังจะสร้างยูนิคอร์นสุดเลิศ
Yes!
เจ๋งไปเลย ฉันจะใส่ตาด้วย ใช่ มันจะเป็นยูนิคอร์นที่น่ารักมาก ติดไว้บนเค้ก ใส่หูด้วยนะ สวยมาก โอ้เยลลี่ลูกตา ทั้งอร่อยและก็สวยงามด้วย ใช่ ฉันเลือกเขาอันไหนดีนะ
Okay.
งั้นฉันจะเอาสีน้ำเงิน แต่ทำไมต้องใช้อันเดียวด้วยล่ะ ใส่ให้หมดไปเลย
Oh, man.
เขาใส่รุ้งเท่สุดๆไปเลย แล้วก็หูด้วย หูอยู่ตรงนี้ละกัน หัวใจน้อยๆ โอเค ฉันจะไม่กินมัน ทั้งๆที่ฉันอยากกินสุดๆเลย ฉันตกแต่งมันไว้บนเค้กของฉัน แบบนี้ ยูนิคอร์นแสนสวย ฉันมียูนิคอร์นสุดเจ๋ง แต่เพื่อจะให้มันเหมือนของจริงสุดๆ ใช่แล้วเธอต้องใส่ลูกปัดสีน้ำเงินลงไปด้วย แล้วมันยังอร่อยมากๆ สวยจังเลย สวยจนไม่กล้ากินด้วยซ้ำ ใช่ จริงด้วย โอ้ sprinkle เจ๋งไปเลยสลัดลงไปให้หมดเลย สวยจัง เธอมีเค้กตลกมากเลย อ๋อแฟนตา โอ้พวกเธอพร้อมแล้วเหรอ ไหนขอฉันดูสิ โอ้ เป็นเค้กที่น่ากลัวมาก เธอไม่เคยจำวิธีทำอาหารสักที แต่อันนี้สวยงามมาก วิเศษจริงๆ ยินดีด้วย เธอคือเชฟตัวจริง เอาล่ะ และ มันรสชาติดีมาก ใช่ นี่มันวิเศษสุดยอดไปเลย เค้กของเธอชนะแล้ว นี่คือเค้กยูนิคอร์นที่อร่อยที่สุดเลย แต่ว่าเราต้องลองอันนี้ด้วยสิ แต่ถ้ารสชาติมันดีกว่าหน้าตาล่ะ เอออะไรกันเนี่ย เออ ฉันไม่อยากจะกินเลย โอเค โอ้นี่มันอะไรเนี่ย ขยะงั้นเหรอ มีขยะในเค้กจริงๆด้วย โอ้สยองสุดๆเลย ฉันจะไม่กินมันอีกแล้ว แต่ของเธออยู่ในใจฉันเสมอ ฉันจะกินมันให้หมดเลย กินให้หมดเลย เย้